ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านกับสาวสูงวัยใช้เวลาไม่นานบริหารครบทุกส่วน วันนี้สาวสูงวัยชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายไปด้วยกันอีกแล้วนะคะ มาอบอุ่นร่างกายไปพร้อมๆกันแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ เราจะมาทำท่าแตะสลับกัน สิบห้า ครั้งนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ไปเรื่อยๆเลยค่ะ พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปต่อกันด้วยท่ากางแขนเปิดอกกว้างๆแบบนี้ค่ะ เราจะมาทำท่านี้กันที่ สิบห้า ครั้งค่ะ พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปหมุนหัวไหล่กันต่อค่ะ หมุนไปด้านหลัง สิบห้า วงนะคะ แล้วสลับหมุนมาด้านหน้าอีก สิบห้า วงค่ะ จะหมุนไปด้านหน้าหรือด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ สู้ๆค่ะ พักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปกันต่อด้วยท่าเขย่งปลายเท้าพร้อมกับชูสองแขนขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ทำท่านี้ที่ สิบห้า ครั้งค่ะ ท่าต่อไปเราจะมาบริหารสะบักและก็กล้ามเนื้อต้นแขนหัวไหล่กันนะคะ งอศอกแบบนี้แล้วเปิดอกออกกว้างๆค่ะ ทำท่านี้ที่ สิบห้า ครั้ง เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ ท่าต่อไปเราจะมาบริหารเอวและสะโพกของเรากันค่ะ หมุนเป็นวงกว้างๆนะคะ ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ ข้างละ สิบห้าวงนะคะ ท่าต่อไปดึงเข่าขึ้นมาตรงๆนะคะ แล้วก็เปิดออกไปด้านข้างบริหารสะโพกกันค่ะ เราจะทำด้านละข้างละ สิบห้า ครั้งนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยนะคะ ขยับลงไปบริหารข้อต่อหัวเข่ากันค่ะ สิบห้า วงซ้าย สิบห้า วงขวา เริ่มจากด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ เขย่งปลายเท้ากันอีกสักหนึ่งท่าบวกกับการยืดแขนด้านหลังนะคะ เหยียบตรงๆแล้วดึงลงมาข้างล่างค่ะ บริหารสะบักไปด้วยค่ะ เราจะทำท่านี้ที่ สิบห้า ครั้งค่ะ ต่อไปอีกสี่ท่าเราจะมาบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขากันค่ะ เริ่มด้วยท่า Narrow Squat สำหรับท่านี้เราจะทำที่ ยี่สิบ ครั้งนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปต่อกันด้วยท่า Basic Squat ค่ะ เราจะมาทำท่านี้กันที่ ยี่สิบ ครั้งค่ะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้านนอกด้านในไปกันต่ออีกสักหนึ่งท่าค่ะ Sumo Squat เราจะทำท่านี้กันที่ ยี่สิบ ครั้งค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่าการออกกำลังกายเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลาค่ะ ครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วพักนะคะ เราจะไปต่อกันอีกหนึ่งท่าออกกำลังกายบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน ท่า side lunge ค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ท่านี้เราจะทำ ยี่สิบ ครั้ง อย่าลืมนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกด้านล่างไปแล้วเราจะขยับมาบริหารกระชับหน้าท้องแกนกลางลำตัวกันค่ะ เริ่มด้วยท่า torso twist ค่ะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง สำหรับท่านี้เราจะทำที่ สิบห้า ครั้งค่ะ ครบ สิบห้า ครั้งแล้วพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปกันต่อด้วยท่า High Knee นะคะ ดึงเข่าขึ้นมาหาหน้าอกซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ท่านี้ดีมากๆสำหรับการบริหารกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องบริเวณช่วงพุงหมาน้อยของเราค่ะ ลดพุงกันต่ออีกสักหนึ่งท่านะคะ เป็นการทำท่า clap under ค่ะ ดึงเข่าสูงๆขึ้นมาเหนืออกแล้วก็ตบสองมือใต้เข่านะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำท่านี้กันที่ สิบห้า ครั้งค่ะ และท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้และคลิปนี้ค่ะ เราจะมาทำท่า Alternative Toe Touch กันค่ะ ทำทีละข้างนะคะ ข้างละ สิบห้า ครั้งก็พอค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ออกกำลังกายง่ายๆกับสาวสูงวัยใช้เวลาไม่นานบริหารครบทุกส่วนสำหรับใครที่ยังมีเรี่ยวแรงมากพอไปต่อทำได้ทำไวแนะนำให้ทำซ้ำเพิ่มอีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบหรือว่า สอง เซตดูนะคะ สู้ๆค่ะ